มนุษย์กำลังถูกฝึกให้ใช้ชีวิตไปโดยความไม่ประมาท หลายคนออกมาบอกว่า ไอ้พวกหมอดูทั้งหลายน่ะ ที่ออกมาเตือนว่าแผ่นดินจะไหวอย่างนั้นอย่างนี้น่ะ ให้ชี้เป้าชี้จุดมาเลย จะได้เตรียมการให้พร้อม จะได้อะไรให้พร้อมอะไรเงี้ย คือจริงๆต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย มนุษย์ควรตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทตลอดเวลานะ พระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้ไม่ใช่เหรอ ทีเนี้ยต้องให้ใครมาคอยบอกคอยจี้คอยเตือนคอยแบบ เฮ้ย ตรงนี้นะ อย่างนั้นนะ อย่างนี้นะ ตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอ คุณถึงจะเตรียมตัว คือมันควรจะเตรียมตัวเตรียมพร้อมโดยตัวเองตั้งในทุกขณะจิตนะ พระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้ คือไม่ต้องรอให้หมอดูที่ไหนมาบอกหรอก เราเองก็บอกมา เราเองเนี่ยก็บอกมาตั้งแต่ปีก่อน ปีก่อน ปีก่อน ปีก่อนนู้นน่ะ ว่าเฮ้ย เดี๋ยวโลกเนี่ย บนโลกเราเนี่ย มันจะมีเหตุเพศภัยบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น ทั้งเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติในรูปแบบต่างๆ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการกินอยู่ปากท้อง สงครามโรคระบาดอะไรต่างๆ แผ่นดินไหวจะบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น เราเองก็พูดเอาไว้ตั้งแต่ปีก่อน คือทำไมเตือนตั้งแต่เนิ่นๆ ก็คือให้คุณได้เตรียมพร้อม เข้าใจคำว่าเตรียมพร้อมไหม คือมนุษย์ตั้งตนอยู่บนความประมาทตลอดเวลา มนุษย์กำลังถูกฝึกให้อยู่บนความไม่ประมาท อันนี้เข้าใจที่เราพูดไหม ตอนเนี้ยกำลังจะบอกว่าเรากำลังจะบอกว่าตอนเนี้ยทั่วโลกกำลังถูกธรรมชาติทวงคืน มนุษย์ทำลายล้างธรรมชาติมามากเกินพอแล้ว ตอนเนี้ยธรรมชาติกำลังทวงคืน และจักรวาลกำลังจัดระบบระเบียบโลกใหม่อยู่ จักรวาลกำลังจัดระบบระเบียบโลกใหม่อยู่ โลกมันเน่าเฟะเละเทะเกินพอแล้ว ตอนเนี้ยเขากำลังจะมาจัดสรรปันส่วน กำลังทำความสะอาดโลกทั้งใบใหม่อยู่ สัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรม ใครทำสิ่งใดเอาไว้ รับกันไปตามนั้น ช่วงเวลาเนี้ยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาของการวัดแต้มบุญและกรรม และมันจึงเป็นช่วงเวลาของการวัดระดับสติปัญญาของมนุษย์ทุกๆคนโดยแท้ ใครที่แบบมีคนออกมาเตือนแล้วยังไม่พอใจจะต้องบอกว่าโอ๊ยชี้จุดมาเลย ชี้นู่นมาเลย นี่มาเลย ไอ้พวกหมอดูทั้งหลายอย่างนั้นอย่างนี้ เราเองก็เตือนแต่เราก็ไม่ใช่หมอดูนะ แต่ที่เราเตือนนี่คือด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอะที่เหลือใครจะว่ายังไงใครจะคิดยังไง อันนี้เราไม่ได้สนใจหรอก และเราจะถือว่าได้พยายามช่วย ได้พยายามเตือน ได้พยายามบอก ได้พยายามเซฟ ได้พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้มันเกิดความสูญเสีย และเพื่อให้มันเกิดความเสียหายอย่างน้อยที่สุดแล้ว ที่เหลือเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของทุกคนเองแหละ ว่าจะเตรียมพร้อมให้กับชีวิตของตัวเองยังไงดี